สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูใน เลขเด่นบนล่างสามตัวเนาะอันนี้สถิติของเราจะเก็บมาตั้งแต่ปีหกหกเนาะปีหกหก ก็ออกมาแล้วทั้งหมดยี่สิบสองงวดเนาะยี่สิบสองงวดมีหลุดอยู่แค่สามงวด ก็ ที่หลุดก็จะเป็น งวดที่ออกหกห้าสองห้าห้าเนาะที่เราได้เด่นสามตัวอยู่ที่สามเจ็ดแปดงวดนี้ก็ เด่นอยู่ที่หนึ่งห้าหกออกที่ แปดเจ็ดสองสามศูนย์แล้วก็งวดนี้ที่ออก สี่สี่หกสี่สี่แต่ว่าเลขเด่นของเราได้สามเจ็ดแปด ส่วนวิธีทำของเราก็จะเป็นตำแหน่งในหลักแสน บวกด้วยหลักสิบล่างแล้วก็บวกค่าคงที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็หนึ่งอีกหนึ่งครั้งเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูการทำหรือว่าคิดคำนวณสูตรก็มาดูคำเตือนของทางช่องอ่ะ ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะ ก็สูตรนี้ทั้งหมดปีหกหกเนาะก็จะถือว่าเยอะมากเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมตั้งแต่ในงวดวันที่สิบหกเดือนหกเนาะ อ่า สิบหกเดือนหก ก็จะ เป็นงวดนี้ที่ออกแปดเจ็ดสองสามศูนย์เนาะ อ่าตำแหน่งที่เราใช้ก็จะเป็นตำแหน่งหลักแสนหลักแสนจะเป็นเลขหนึ่ง อ่า บวกด้วยหลักสิบล่างก็จะเป็นเลขศูนย์ อ่า หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกค่าคงที่สี่ หนึ่งบวกค่าคงที่สี่ได้ห้า ห้าบวกค่าคงที่หนึ่งได้หก ผลรางวัลออกหก ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ เลขหนึ่งเข้าที่ล่างแล้วก็เลขห้าเลขหก เข้าที่บน ต่อไป หลักแสนหลักแสนคือเลขเก้า หลักสิบคือเลขหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกค่าคงที่สี่ได้สี่ สี่บวกค่าคงที่หนึ่งได้ห้า ผลรางวัลออก ห้าสามศูนย์ หกสอง เลขศูนย์เข้าบน เลขห้าเข้าบน ต่อไป หลักแสนคือเลขหนึ่ง หลักสิบล่างคือเลขหก เป็นหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกค่าคงที่สี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกค่าคงที่หนึ่งได้สอง ผลรางวัลออกอยู่ที่ สี่ห้าสามหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งเข้าไปที่เลขล่าง ต่อไป หลักแสนคือเลขสอง หลักสิบล่างคือเลขหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกค่าคงที่สี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นแปด ผลรางวัลออกเจ็ดแปดสอง หกเจ็ด เลขเจ็ดเข้าบนและล่าง แล้วก็เลขแปดเข้าบน ต่อไปหลักแสนคือเลขสี่ หลักสิบล่างคือเลขหก สี่บวกหกได้สิบ เป็นศูนย์ ศูนย์บวกค่าคงที่สี่ได้สี่ สี่บวกค่าคงที่หนึ่งได้ห้า ผลรางวัลออกสี่เจ็ดแปด เก้าหนึ่ง เลขสี่เข้าไปที่บน ต่อไปหลักแสนคือเลขเก้า หลักสิบล่างคือเลขเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด แปดบวกสี่คงที่ได้สิบสอง เราได้สอง สองบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นสาม ผลรางวัลออกแปดหนึ่งสอง สี่หก แปดเข้าบน สองเข้าบน ต่อไป หลักแสนคือเลขสาม หลักสิบล่างคือเลขสี่ สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกค่าคงที่สี่ได้สิบเอ็ด เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นสอง ผลรางวัลออกสองศูนย์สองหกหก เลขสองเข้าที่บน ต่อไป หลักแสนคือเลขเจ็ด หลักสิบล่างคือเลขหก เจ็ดบวกหกได้สิบสาม เป็นสาม สามบวกค่าคงที่สี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นแปด ได้สามเจ็ดแปด ผลรางวัลออกอยู่ที่ สี่สี่หก สี่สี่ งวดนี้ก็หลุดไปไม่เข้าทั้งบนและล่าง ต่อไป หลักแสนคือเลขเก้า หลักสิบล่างคือเลขสี่ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สามบวกค่าคงที่สี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นแปด ผลรางวัลออกเก้าห้าหนึ่ง กับหกสาม สามเข้าที่ล่าง ต่อไป หลักแสนคือเลขเจ็ด หลักสิบล่างคือเลขหก เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด ผลรางวัลออก เดี๋ยวนะ หลักแสนคือเลขเจ็ด หลักสิบล่างคือเลขหก เจ็ดบวกหกได้สิบสามถูกแล้ว อ่ะ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นแปด ก็ ผลรางวัลออกอยู่ที่เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่ งวดนี้ก็หลุดไปอีกงวด อ่ะ จริงๆแล้วหลุดอยู่สี่งวด อ่ะ อันนี้มองไม่เห็น หลุดอยู่สี่งวด งวดนี้ก็หลุด ก็จะเป็นหลุดสี่งวด อ่ะ ต่อไป หลักแสนคือเลขสอง อ่า ไม่ใช่ หลักแสนคือเลขห้า หลักสิบล่างคือเลขหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกค่าคงที่สี่ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกค่าคงที่หนึ่งได้หนึ่ง ผลรางวัลออกอยู่ที่ศูนย์เก้าเจ็ด ล่างออกเก้าหนึ่ง หนึ่งก็เข้าล่าง ก็เริ่มมาเข้าอีกในงวดนี้ แล้วก็งวด ต่อไปงวดที่ ประจำวันที่สามสิบธันวาเนาะ หลักแสน อ่า สิบหกธันวาก่อน สิบหกธันวา หลักแสน คือเลขสอง หลักสิบล่างคือเลขเก้า สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกค่าคงที่สี่ได้ห้า ห้าบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นหก ผลรางวัลสิบหกธันวาก็ออกอยู่ที่เจ็ดห้าเจ็ด แปดห้า ล่างก็เข้าที่เลขห้าเนาะ ต่อไปงวดวันที่สามสิบธันวา สามสิบธันวา หลักแสน หลักแสนคือเลขสาม บวกหลักสิบล่างคือเลขแปด สามบวกแปดก็ได้สิบเอ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกค่าคงที่สี่เป็นห้า ห้าบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นหก เด่นสามตัวบนล่าง ประจำงวดวันที่ สามสิบธันวาหกหก เด่นสามตัวเด่นอยู่ที่หนึ่งห้าหกเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็ทั้งหมดปี หกหก ยี่สิบสองงวด มีหลุดอยู่สี่งวดเนี่ยสำหรับสูตรนี้ ยี่สิบสองงวด เด่นบนล่างสามตัวปีหกหก เก็บสถิติมาตั้งแต่ปีหกหก ยี่สิบสองงวดหลุดไปสี่งวด แล้วก็งวดล่าสุดนี้ สามสิบธันวา เด่นอยู่ที่หนึ่งห้าหก อ่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ไปลุ้นหรือว่าไปจับคู่กับท่านผู้ชมที่มีเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ